สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม EXTra Sound Production นะฮะจะมาบอกนะฮะไอเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการอัดคลิปผมแต่ละคลิปเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะในวันนี้ซึ่ง ก็จะบอกว่าอัดอย่างไรใช้อุปกรณ์อะไรฮะก่อนอื่นเลยครับมาที่อุปกรณ์ในการอัดของเราหลักๆ เลยก็คือจะมีมิกเซอร์และก็คอมพิวเตอร์นะครับมิกเซอร์แล้วคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมจะใช้มิกเซอร์ในการรวมเสียงฮะแต่ว่าใช้คอมพิวเตอร์ในการอัดคือใช้โปรแกรม Cubase ในการอัดนั่นเองนะฮะเพื่อเอาไป mix อีกรอบหนึ่งฮะเพราะว่า เราจะ mix ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าอาจจะพลาดตอนที่เล่นสดจริงๆนะฮะเลยเลยต้อง mix ทีหลังนะฮะอัดแล้วไป mix ทีหลังนะฮะตามเผื่อเราผิดพลาดอะไรประมาณนั้นฮะนี่คือ Q Pack นะฮะ Allen Heath นะฮะซึ่งต่อ ยู เอส บี เข้ากับ อ่า Cubase ห้านะฮะซึ่งตู้เบสก็จะไล่นะฮะ line line เอาออกไปนะฮะไล่ออกไปใส่ mix นะฮะไล่เอาใช้ตู้เบสของ Wabix นะฮะ ส่วน กีตาร์ทั้งหลายแหละนะฮะแล้วก็คีย์บอร์ด ผมจะ line in เข้า มิกเซอร์ทั้งหมด แต่ว่าปล่อยเป็นมอนิเตอร์ออกมา เพื่อเอาออกตู้นี้ฮะ ตู้ที่เป็นตู้ full range ตัวนี้ฮะ เพื่อให้เป็นมอนิเตอร์ในการฟังในการเล่น ก็พอให้นักดนตรีเล่นได้ แล้วก็นำเสียงที่ได้นะไป mix อีกรอบหนึ่งคือไม่เกี่ยวตัวนี้ตัวนี้เป็นแค่มอนิเตอร์เฉยๆนะฮะในการอัดนะฮะส่วนกลองชุดนั้นนะฮะกลองชุดนั้น กลองชุดนั้นเอาเบสเบสนี่คือเบสนะฮะใช้เบส กลองชุดนั้นผมจะใช้ ไมค์กระเดื่องคือเบต้านะครับของ อ่า Shure Beta ห้าสิบสอง เอ นะฮะของ Shure เองฮะแล้วก็จะจออีกตัวนึงคือไมค์ overhead นะฮะซึ่งตัวนี้เป็น Superlux นะฮะตัวเดียวเลยฮะด้านหลังเพื่อเอาเสียงรวมทั้งหมดเลยฮะ ก็จะได้เสียงกลองที่ full range ขึ้นมา แต่ก็ไม่ดีเท่าจอทุกใบหรอกครับ แต่ก็เสียงพอได้นะครับ แล้วก็ไมค์ร้องนะครับ มาที่ไมค์ร้องนะครับ ไมค์ร้องจะเป็นไมค์ Shure ห้าสิบแปดนะฮะห้าแปด ห้าแปด ของแท้นะฮะจากมหาจักรนะครับ ซึ่งใช้ในการร้องก็ใช้เกียร์ในการ กด สัญญาณเบื้องต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับการ สัมภาษณ์นักดนตรีแต่ละคนเลยในการอัดนะครับผมครับผมมาเจอกับนักร้องก่อนนะครับ นักร้องชื่ออะไรครับผม ชื่อหมวยนะครับ ชื่อหมวยนะครับอ่าหมวยอายุกี่ปีแล้วครับผม เก้าปีนะสิบเก้าปีก็ได้แล้วครับ ผมคิดว่านะครับ
ได้ได้แล้วครับ
อ่า อ่าลองโอ้โหมือกีตาร์นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อครับ
อ่าเอิร์ธอ่าอายุกี่ปีแล้วครับผม
สิบแปดครับผม
อ่าเอิร์ธโชว์สักลายนะครับ จวดจวดเลยครับ โอเคครับผม เอามาเจอมือเบสครับ มือเบสของเราชื่ออะไรครับผมรายงานตัวครับ <laughs> รายงานตัวครับสวัสดี เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่นะรายงานตัวแบบสายันสัญญาครับ เอาพร้อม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 เอาเอา เอา
ก็ สวัสดีครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็เอ่อ <laughs> วันนี้ก็ชื่อผมชื่อจอห์นนะครับ วันนี้ก็รู้สึกได้เป็นเกียรตินะครับ วันนี้ได้มาร่วมเอ่อร่วมงานกับทีมงานเอ่อช่อง Extra Drummer Thailand นะครับ วันนี้ทุกคนก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ Extra Drummer Thailand นะครับ บ่ได้พ่อไข่ง่ายเด้อคนจะบอกไว้ก่อนถ้าเราบ่คิดพ่อไข่นะคนบ่ได้พ่อไข่แค่วะ <laughs> หรือจะมีคลิปต่อๆไปนะครับ คุณเจอผมด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะยังไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวคุณรอ คุณรอคลิปต่อไปนะครับ
เอา เอาเลยไม่โชว์ใช่ไหมนี่
ไม่ไม่โชว์ครับไม่โชว์เดี๋ยวคนยังไม่ติดตามเลยครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ติดตามได้ในช่อง Extra Drummer Thailand ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะขอบคุณครับ
เอามาพบกับมือกลองของเรานะครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อสวัสดีครับผมชื่อซอนดัมเมอร์ครับผม
อายุกี่ปีครับ
สิบเก้าครับผม
เอ่อมีแฟนหรือยังครับ
เออก็ไม่รู้สถานะยังไม่ชัดเจนครับ
เอาลอง ลองโชว์ภาษาจีนสักหน่อยครับ
เสียมหน่อยจิ้งเชียห่าว ได้แค่นี้แหละครับ
เอาโชว์โชว์กลองนิดนึงครับ
ครับผม
โอเคครับ มาถึงที่มือคีย์บอร์ดของเรานะครับ ชื่ออะไรครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายครับผม
ชื่อนายนะฮะ
ครับ
นายอะไรครับ
นายชื่อๆนี่แหละ
โอ้นายซื่อซื่อ นายซื่อซื่อก็มีนะ โอ้อายุกี่ปีครับ
อายุสิบแปดปีครับ
เคยแบบนั้นยังครับ
อ๋อเหลาอย่างเดียวครับเหลาอย่างเดียว
เอา โชว์อิเล็กโทรนหมอลำหน่อยครับ แบบจวดๆหน่อยครับ
อู้ได้บ่เนาะ
โอ้ได้บ่เนาะบัดนี้ได้บ่เนาะ
เปิดคาราโอเกะใส่น้ำเลย เปิดกล่องใส่น้ำเลย
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เออบ่ยากบ่ยาก
เปิดกล่องใส่น้ำเลยมัน
โอเค นะครับมาที่มือกีตาร์ของเรานะครับมือกีตาร์ของเรานะครับ ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับชื่อหนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งนะฮะ หนึ่งเอาโชว์กีตาร์เลยครับ
สายขาดเลย
เอาสายขาดเลยเอาตีคอร์ดโชว์ก็ได้ครับตีคอร์ดโชว์ก็ได้ครับ โอเคครับนี่คือทีมงานของเรานะครับผม